ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด สนามทดสอบ เผ่ามนุษย์ก็มาเข้าร่วมการทดสอบของซาแมนของพวกเราเผ่าอสูรด้วยหรอ เป็นเรื่องจริงหรอเนี่ย หรือว่าหลอกกันแน่ กำลังล้อเล่นงั้นหรอ ทำไมไม่เข้าร่วมการทดสอบของนักปรุงยาของเผ่ามนุษย์โดยเฉพาะเลยล่ะ ข้าจำได้ว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย สันซักจะรู้สึกว่าพวกเขามีท่าทีที่เป็นศัตรูกับซันนิดหน่อยนะ แต่จะว่าไปแล้วนายท่านเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่เข้าร่วมการทดสอบของซาแมน โดยใช้สถานะมนุษย์พวกเขาอาจจะคิดว่าท่านนั้นมีเจตนาที่แอบแฝงก็ได้นะเจ้าค่ะ หา สันเป็นคนแรกจริงเหรอเนี่ย จริงเจ้าค่ะ เพราะว่าเผ่ามนุษย์นั้นมีอาชีพนักปรุงยาแล้วก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับซาแมนของเผ่าอสูรกับนักปลุกพลังของเผ่าเอลเจ้าค่ะ แม้ว่าจะไม่มีกฎระบุไว้ว่าเผ่ามนุษย์นั้นห้ามเข้าร่วมการทดสอบของซาแมน แต่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นธรรมเนียมที่ยึดถือกันอย่างเคร่งครัด พูดง่ายๆก็คือสามอาชีพหลักนั้นแบ่งแยกกันชัดเจน ไม่ก้าวก่ายกัน หากไปยุ่งกับเผ่าพันธุ์อื่นนั้นย่อมถูกมองว่าเป็นการท้าทายอย่างหนึ่ง เดี๋ยวแบบนั้นมันเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วฉันไม่ได้มีเจตนาที่จะท้าทายเลย เพียงแต่ทำแบบนี้แล้วถึงจะมีโอกาสชำระล้างคริสตัลครอบคลุมเขตแดนสันถึงได้ อือสันรู้เจ้าค่ะนายท่านไม่เป็นไร ไม่มีกฎระบุไว้ว่าเผ่ามนุษย์นั้นห้ามเข้าร่วมการทดสอบของซาแมนทำเรื่องที่ท่านคิดว่าถูกต้องก็พอแล้ว ประธานสมาคมเต๋าเก๋อข้านั้นไม่ได้สงสัยในการตัดสินใจของท่าน ซื้อเย่หลู่ซื้อผีเก๋อสถานะรองประธานสมาคมซาแมนแห่งเมืองนัวซึงถิงระดับซาแมนขอบน้ำเงิน เพียงแต่อนุญาตให้เผ่ามนุษย์นั้นในกรณีแรกเช่นนี้จะไม่เป็นการไม่ให้เกียรติแก่พวกเราเผ่าอสูรเกินไปหน่อยหรือ ขณะเดียวกันในขณะที่ข้านั้นเป็นรองประธานสมาคมซาแมนของเมืองนี้ข้าสงสัยอย่างยิ่งว่าเจ้ามนุษย์ผู้นี้มีความสามารถพื้นฐานในการปรุงยาหรือไม่ เขาไม่มีกระทั่งไม้เท้าเวทซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานด้วยซ้ำ ไม้เท้าเวทซึ่งเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะข้าให้เขายืมไม้เท้าเวทของข้าไปแล้ว ส่วนเรื่องที่ว่าเขามีความสามารถในการปรุงยาขั้นพื้นฐานด้วยตัวเองหรือไม่นั้น นั่นนะก็เป็นจุดประสงค์ของการทดสอบในวันนี้ไม่ใช่เหรอ ข้าก็แค่ประหลาดใจในศักยภาพของเขา แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแค่เสี้ยววินาที บางทีคนอื่นๆอาจจะไม่ทันได้สังเกตเห็น แต่ข้านั้นสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังเวทที่เขานั้นก่อขึ้น ศักยภาพเส้นนี้ ข้านั้นเคยเห็นในตัวของข่ายเวยนั้นผู้ที่ถูกขนานนามว่าซาแมนอัจฉริยะเท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่าท่านกำลังล้อเล่นสินะขอรับ ประธานสมาคมเต๋าเก๋อ ท่านนั้นถึงกับเอาเจ้าหนุ่มเผ่ามนุษย์ผู้นี้มาเทียบกับซาแมนเสื้อคลุมสีซาด คนหนุ่มมากความสามารถของพวกเราเผ่าอสูรเนี่ยนะ เขาคู่ควรงั้นเหรอ ข้าว่านะเจ้าหนุ่มเผ่ามนุษย์ผู้นี้ไม่มีกระทั่งคุณสมบัติที่จะถือรองเท้าให้กับศิษย์คนใหม่ล่าสุดของขายเวยมับมาด้วยซ้ำ หือ เจ้าหมายถึงศิษย์หญิงคนใหม่ของขายเวยงั้นเหรอ ครั้งนี้นางก็มาด้วยเหรอ ข้าจำได้ว่าชื่อฟูหลินสินะ ใช่แล้วนางมาเพื่อที่จะชิงอันดับหนึ่งในการทดสอบครั้งนี้ ข้าเองก็คิดว่านางจะต้องเป็นอันดับหนึ่งของการทดสอบในครั้งนี้อย่างแน่นอน ถึงขั้นกระทั่งคายเวยก็ยังชมเชยนางอย่างเปิดเผยว่ามีพรสวรรค์มากกว่าตัวเองตอนหนุ่มๆซะอีก เผ่าพันธุ์แมวดำรัตติกาล ชื่อฟูหลิน สถานะนักเวท รอเข้ารับการทดสอบของซาแมน ได้ยินมาว่านางก็คือศิษย์หญิงคนใหม่ของขายเวยซาแมนอัจฉริยะที่จะเยาว์วัยเกินไปไหม บาดซบข้าได้ยินมาว่าเมื่อหนึ่งปีก่อนหน้านี้นางสามารถปรุงยาด้วยตัวเองได้แล้ว เพราะอายุน้อยเกินไปตลอดมาจึงไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบของซาแมน ครั้งนี้จะต้องมาเพื่อที่จะคว้าอันดับหนึ่งแน่นอนเลย ศิษย์ของอัจฉริยะจะต้องเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเหมือนกัน เฮ้อ พวกเราที่เป็นนักเวททั่วไปเหล่านี้ เฮ้ย สามารถสอบผ่านได้ก็โชคดีมากแค่ไหนแล้ว เฮ้ พวกตัวกระจอกกลุ่มนี้พูดจาเสียงดังเกินไปแล้ว ทุกท่านการทดสอบของซาแมนกำลังจะเริ่มขึ้นในเร็วๆนี้ ผู้ที่ไม่ได้ทดสอบกรุณาออกจากสนาม ขอให้ทุกคนนั้นหาตำแหน่งการทดสอบของตัวเองตามหมายเลขที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ สันหมายเลขสิบห้างั้นสันไปก่อนนะ นายท่านอิงจะเป็นกำลังใจให้กับนายท่านอยู่ข้างนอกนะ รอนายท่านนั้นออกมาหลังจากผ่านการทดสอบอย่างราบรื่นนะเจ้าค่ะ ดูท้าจะต้องยึดตามหมายเลขที่อยู่บนพื้น อ๋อ อยู่นี่นี่เอง เผ่ามนุษย์เหรอ อาสวัสดี ฉันชื่อว่าอาเสียง อสูรสาวน่ารักจัง เป็นคนละประเภทกับอิงอย่างสิ้นเชิงเลย เป็นแค่มนุษย์แท้ๆ แต่กลับมาเข้าร่วมการทดสอบของซาแมน เฮ้ เจ้าก็เป็นคนไร้ค่าของเผ่ามนุษย์ที่ชอบทำตัวเรียกร้องความสนใจสินะ เสียดายที่มีปากแบบนี้ ทุกคนหาตำแหน่งของตัวเองเจอกันแล้วสินะ การทดสอบของซาแมนในวันนี้เป็นการทดสอบ skill พื้นฐานของซาแมน ในเมื่อเลือกเส้นทางของซาแมนแล้ว ทุกคนนั้นจะต้องเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว เนื้อหาในการทดสอบครั้งนี้ก็คือ ความสามารถในการปรุงยาด้วยตัวเอง หา นี่มันอะไรกัน ปัญญาอ่อนซะไม่มีกระทั่งแท่นปรุงยาของซาแมน เจ้าก็ยังไม่รู้จักรีบลงจากสนามด้วยตัวเองแต่โดยดีซะเถอะ ใหญ่คนนี้นี่ใครให้เธอยุ่งกัน แท่นปรุงยาว่าแล้วเสียวิธีการปรุงยาในโลกนี้ต่างมิติโบราณมากจริงๆ ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นก็มีสิ่งที่เรียกว่ายาอยู่เช่นกันไหมน่าจะเรียกว่าแคปซูลถึงจะถูก ฉันเคยเห็นจากในคลิปมาก่อน แต่ก็เป็นการครอบคลุมด้วยเครื่องจักรกลแทนมนุษย์ทั้งหมดเลย ตอนนี้รองประธานสมาคมผีเก๋อนั้นจะเป็นผู้แจกจ่ายเนื้อหาการทดสอบให้กับทุกคน โพซันฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานจำนวนสามขวด เวลาหนึ่งชั่วโมง เออบนนั้นคือเนื้อหาการทดสอบงั้นเหรอ ภายในหนึ่งชั่วโมงจะต้องปรุงโพซันฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานให้ได้สามขวด โอเค ดูว่าคนอื่นๆนั้นเขาทำกันยังไงก่อนละกัน แท้จริงแล้วการทดสอบด่านแรกก็คือการคัดเลือกวัตถุดิบบนแท่นปรุงยา มีวัตถุดิบมากมายถึงเพียงนี้ หากไม่มีพื้นฐานความรู้ก็ทำไม่ได้หรอก โพซันฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานนั้นต้องใช้วัตถุดิบทั้งหมดเก้าชนิด แค่เลือกผิดไปหนึ่งชนิดก็ไม่อาจที่จะปรุงตัวยาที่ถูกต้องออกมาได้ บางทีนี่อาจจะสามารถคัดนักเวทที่มีความรู้ครึ่งกลางส่วนใหญ่ออกไปได้ในขั้นแรกได้เลย ไม่หรอกมั้ง มีคนไม่รู้ว่าจะเลือกวัตถุดิบยังไงมากมายถึงเพียงนี้เลยเหรอ เพราะว่าปกติแล้วตอนที่นักเวทปรุงยาจะมีการเตรียมวัตถุดิบไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ว แม้แต่วัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงยาพื้นฐานยังจำขึ้นใจไม่ได้ แบบนี้มันก็เป็นคนไร้ค่าในหมู่คนไร้ค่านั่นแหละ โห เร็วมากเก่งสุดๆ การคว้าอันดับหนึ่งจากการทดสอบนั้นคือเงื่อนไขต่ำสุดที่อาจารย์นั้นขายเวยนั้นมอบหมายให้กับข้า ข้าจะต้องคว้ามันมาให้ได้ สมกับเป็นศิษย์ของขายเวยนางเริ่มลงมือแล้วไม่เลวแม่นยำรวดเร็วไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยสำหรับฟูหลินการทดสอบในครั้งนี้น่าจะไม่ยากเลยสักนิดเดียว บทละเอียด ว้าว ถึงจะปากเสียไปหน่อยแต่ดูท่าจะเก่งมากเลยนะ งั้นก็เลียนแบบเธอเลยก็แล้วกัน เปิดใช้งานเนตรสวรรค์กำลังวิเคราะห์การกระทำของฝ่ายตรงข้าม เออต้องบอกเลยว่าสายตาของขายเวยนี้สุดยอดจริงๆ ฟูหลินครอบคลุมพลังเวทของตัวเองได้อย่างแม่นยำและก็ละเอียดมาก แต่ถ้าหากว่าเด็กคนนี้ได้รับการบ่มเพาะเพิ่มเติม ในภายภาคหน้าจะต้องกลายเป็นซาแมนที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งแน่นอน ไม่เลวไม่เลวเลยจริงๆ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้ว ปรุงยา การปรุงนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการปรุงยาทุกชนิดของซาแมนใช้พลังเวทเร่งให้ตัววัตถุดิบนั้นหลอมรวมกันนี่นะเป็นบททดสอบสูงสุดในการครอบคลุมพลังเวทของตัวเองสำหรับฟูหลินนั้นมันง่ายดายมากหากไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็อันดับในครั้งนี้อาจจะเป็นของฟูหลินจริงๆ เขายังไม่ลงมืออีกหรอเขากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ข้าปรุงยาเรียบร้อยแล้ว <laughs> สำเร็จอย่างราบรื่นข้าฟูหลินจะต้องคว้าอันดับหนึ่งในคราวนี้มาได้อย่างแน่นอน ไม่เลวรอสักครู่ข้าและรองประธานผีเก๋อนั้นจะตรวจสอบคุณภาพของตัวยาพร้อมกันหลังจากสิ้นสุดการทดสอบในรอบนี้ สิยังต้องรอพวกไร้ค่ากลุ่มนี้อีกงั้นเหรอ เจ้าคนโรคจิตนี้จ้องข้าทำไมกัน สิ้นสุดการใช้งานเนตรสวรรค์วิเคราะห์การกระทำของฝ่ายตรงข้ามเสร็จสิ้น ไม่มีอะไรขอบใจนะละเอียดมากหาขอบใจข้าทำไมกันปัญญาอ่อนหากยังไม่เริ่มปรุงยาอีกจะไม่ทันเวลาแล้วนะแต่ว่าให้เวลาเจ้ามากกว่านี้เจ้าก็ ระบบแจ้งเตือนไม่ทราบว่าต้องการปรับการกระทำที่วิเคราะห์ได้ทั้งหมดหรือไม่เพิ่มประสิทธิภาพ เลือกวัตถุดิบที่ยอดเยี่ยมที่สุดอัตโนมัติบดวัตถุดิบให้ละเอียดอัตโนมัติเริ่มการดำเนินการหลอมรวมระดับสูงแล้ว เขาเขาถึงกับทำขั้นตอนเลือกวัตถุดิบและก็บดวัตถุดิบให้ละเอียดพร้อมกันเลยเหรอไม่ใช่สิเขายังคิดที่จะหลอมรวมมันในเวลาเดียวกันด้วยนี่เจ้าคนไร้ค่านี่ถึงกับมีความสามารถแบบนี้ด้วยงั้นหรือ เจ้าเจ้าหนุ่มนี้คมในฝักแท้ๆทำขั้นตอนเลือกวัตถุดิบแล้วก็บดให้ละเอียดเสร็จสิ้นพร้อมกันแล้วก็เข้าสู่การหลอมรวมทันทีเลยข้าจำได้ว่าข่ายเวยซาแมนอัจฉริยะผู้นั้นก็เคยแสดงฝีมือเส้นนี้ในตอนที่เข้าร่วมการทดสอบซาแมนสมัยหนุ่มๆข้าจำได้ว่าเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการย่นย่อขั้นตอนนั่นก็คือสิ่งที่คนซึ่งมีความสามารถในการควบคุมพลังเวทเหนือกว่าผู้คนถึงจะทำได้ หรือหรือว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะแบบคายเวยกัน ตอนที่ยี่สิบสองฟูไม่รู้ว่านายท่านนั้นอยู่ข้างในนั้นจะเป็นยังไงบ้างหน้าประตูสมาคมซาแมน แม้ว่าจะเชื่อในตัวของนายท่าน แต่ก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดี ไม่รู้ว่านายท่านนั้นจะเสียเปรียบในด้านการปรุงยาหรือเปล่านะ ระบบแจ้งเตือน ปรับขั้นตอนทั้งหมดให้มีประสิทธิภาพเสร็จสมบูรณ์แล้ว ได้ทำการปรับขั้นตอนดังกล่าว ดังต่อไปนี้ให้กับคุณแล้ว หนึ่ง คัดสรรวัตถุดิบที่ถูกต้องเก้าชนิด สอง คัดเลือกวัตถุดิบที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตมากที่สุด สาม ทำการบดวัตถุดิบจนกลายเป็นผงอย่างละเอียดที่สุด สี่ หลอมรวมผงวัตถุดิบและก็ของเหลวเข้าด้วยกันให้ในความเข้มข้นระดับสูง แม้ว่าจะแค่มองผ่านๆรอบหนึ่ง แต่กลับเหมือนว่าจำลองในหัวได้นับพันนับหมื่นครั้ง ถึงขั้นเชี่ยวชาญจนสามารถปรับขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดได้ ความรู้สึกแบบนี้มันสุดยอดจริงๆ การปรุงยากระทั่งการสร้างไอเทม ฮะ อาชีพซาแมนก็ดูน่าสนุกดีเหมือนกันนะ การปรุงเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ชี้ขาดผลลัพธ์ในการปรุงยา ซาแมนจะครอบคลุมการใส่พลังเวทเข้าไปกระตุ้นวัตถุดิบให้ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ น้ำยาซึ่งอัดแน่นไปด้วยพลังเวทจะถูกกระตุ้นให้แสดงฤทธิ์ยาออกมาระดับความเข้มข้นของพลังเวทกับธาตุที่แตกต่างกันของซาแมนจะส่งผลกระทบกับผลลัพธ์ของคุณภาพของตัวยา เหลือแค่ขั้นตอนการปรุง ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ต้องครอบคลุมการใส่พลังเวทด้วยความระมัดระวังสุดท้ายก็จะกลั่นตัวกลายเป็นตัวยาที่สมบูรณ์ ทะทำไมถึงได้มีคนที่ทำได้ดีกว่าข้า น่ารังเกียจ หรือว่าอันดับหนึ่งในครั้งนี้จะถูกเจ้าคนไร้ค่าอย่างเจ้าหมอนี่แย่งไปกัน เขา เขากำลังจะเลียนแบบการปรุงยาอย่างไหลลื่นตั้งแต่ต้นจนจบในรวดเดียวของอาจารย์ที่ทำให้ทั้งสนามการทดสอบของซาแมนในปีนั้นตื่นตะลึงอย่างนั้นน่ะหรอ ในปีนั้นคายเวยนั้นนอกจากจะทำให้ผู้คนรอบด้านนั้นต่างก็ตกตะลึงกับการปรุงยาอย่างไหลลื่นตั้งแต่ต้นจนจบในรวดเดียวแล้วยังตัวยาที่เสร็จสมบูรณ์ในตอนท้ายที่มีระดับ ซี ด้วย ยากที่จะจินตนาการได้ว่านั่นน่ะเป็นคุณภาพที่ผู้ซึ่งเพิ่งจะกลายเป็นซาแมนระดับขอบขาวนั้นปรุงออกมาได้ ผู้คุมสอบในปีนั้นก็คือข้าต่อให้เป็นข้าในตอนนั้นข้าก็คิดจะปรุงยาที่มีระดับ ซี ออกมาก็ต้องทุ่มเทพลังไปในระดับหนึ่งเช่นกัน คุณภาพของยายาที่ปรุงขึ้นมานั้นจะมีคุณภาพต่างกันไปตามความสามารถของผู้ปรุงยา โดยเรียงจากต่ำไปสูงได้แก่ D C B A และ S คุณภาพของยานั้นจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและมูลค่าของตัวยาเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าตัวยาระดับ B หรือว่าสูงกว่า B นั้นปรากฏขึ้นจะเกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติบางอย่างขึ้น ข้าไม่คิดว่าเจ้ามนุษย์หนุ่มนั้นจะปรุงยาที่มีระดับ C ออกมาได้หรอก เขาจะต้องทุ่มเทความตั้งใจทั้งหมดไปที่ขั้นตอนการสกัดวัตถุดิบอย่างแน่นอน จึงได้ราบรื่นถึงเพียงนี้ การทุ่มสมาธิและก็พลังทั้งหมดไปกับตัววัตถุดิบนั้นไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวยาก็คือคุณภาพต่างหาก ล้อเล่นหรือเปล่า พวกเรายังต้องรวบรวมสมาธิในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีสิ่งใดรบกวนเลยถึงจะปรุงยาระดับ ซี ได้ โลกนี้นะไม่ได้มีอัจฉริยะแบบคายเวยมากถึงเพียงนั้นหรอกนะ อย่าว่าแต่ระดับดีเลย แค่สามารถควบแน่นจนกลายเป็นน้ำยาที่สมบูรณ์ได้ก็ดีมากแล้ว ยาระดับสีโดยทั่วไปแล้วจะมีเพียงแค่ซาแมนระดับขอบน้ำเงินซึ่งอยู่ในสภาวะที่มีสมาธิเต็มเปี่ยมเท่านั้นถึงจะปรุงยาระดับนี้ออกมาได้ ต่อให้นำยาระดับ ซี นั้นไปวางขายในตลาดก็ยังเป็นของที่ได้รับความนิยมมาก โดยทั่วไปแล้ว ยาระดับดีนั้นต่างหากที่เป็นสินค้าหลักที่หมุนเวียนในตลาด และก็ครอบครองส่วนแบ่งในตลาดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบแจ้งเตือนกำลังประเมินคุณภาพของยา คุณภาพของยา คุณภาพของยาจะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ปรุงยา โดยจัดระดับจากต่ำไปสูง D C B A และ S ที่แท้ยาก็มีการแบ่งระดับคุณภาพด้วยงั้นเหรอ นี่นะไม่เหมือนกับในโลกแห่งความเป็นจริงเลย แคปซูลก็คือแคปซูลผลิตแบบเดียวกันทั้งหมด ไม่มีความแตกต่างทางคุณภาพอะไรทั้งนั้น มีเพียงแค่แคปซูลที่มีฤทธิ์แรงกว่าและก็แพงกว่าเท่านั้นเอง ระบบแจ้งเตือนผลการประเมินโพชั่นฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานระดับดี ระดับดีงั้นเหรอ งั้นก็ถือว่าเป็นระดับเริ่มต้นแหละนะ สำหรับการทดสอบแล้วก็ผลลัพธ์แบบนี้ก็น่าจะผ่านสินะ ไม่ถูก ต้องระวังสัตว์อสูรสาวคนนั้นไว้หน่อย หากว่าเธอนั้นปรุงยาระดับ ซี ออกมาได้แล้วก็อันดับหนึ่งนั้นคงจะได้หลุดมือไปแน่ กันไว้ก่อนดีกว่า อย่างน้อยฉันก็ต้องปรุงยาระดับ ซี ออกมาให้ได้สักขวด มีวิธีการไหนที่สามารถเลื่อนระดับคุณภาพของยาได้บ้างนะ ฉวยโอกาสในตอนที่ยังอยู่ขั้นตอนการปรุงยา สิ่งที่ส่งผลต่อคุณภาพของยาก็คือความเข้มข้นของพลังเวทและก็ธาตุของผู้ปรุงยา ก็หมายความว่าหากฉันสามารถเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของพลังเวทกับธาตุได้ ก็จะสามารถส่งผลต่อคุณภาพของยาได้ เป็นแบบนี้เองสินะ เปลี่ยนความเข้มข้นของพลังเวทชั่วคราว ฉันจำได้ว่าสามารถยืมฟังก์ชันของกายเนื้อสุดแกร่งมาปรับค่าพลังในหลอดมานาได้ แต่ว่าธาตุของพลังเวทเนี่ยสิจะทำยังไงดี ค่าพลังของหลอดมานาปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เออ ทำไมถึงได้ไม่จบการปรุงยาสักทีล่ะ ฉันรู้สึกได้ว่าเขานั้นครอบคุมพลังเวทเอาไว้ คล้ายกับลังเลอะไรบางอย่างเลย แบบนี้ไม่ดีแน่ หากว่าซาแมนขาดความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองนั้นทำ ก็จะส่งผลโดยตรงต่อผลลัพธ์ของการปรุงยา ถ้าหากว่าพลังเวทนั้นอ่อนกำลังลงก็อาจจะทำให้การปรุงยานั้นล้มเหลวได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าบอกแล้วไง จะมีอัจฉริยะมากมายถึงเพียงนั้นซะที่ไหนกัน เจ้ามนุษย์นี่นะจะต้องมัวแต่ทุ่มเทความพยายามไปกับขั้นตอนการสกัดวัตถุดิบ เหมือนกับที่ข้าคิดเอาไว้อย่างแน่นอน แต่ว่าพอถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดอย่างการปรุงแล้วล่ะก็กลับไม่มีประสบการณ์เลยสักนิดเดียว เขากำลังทำอะไรนะเห็นอยู่ชัดๆว่าแค่ปรุงยาให้เสร็จก็สามารถควบแน่นได้สำเร็จแล้วทำไมเขาถึงยังลังเลอีก เฮ้ เจ้ามนุษย์ทำไมเจ้ายังไม่จบการปรุงยาอีกล่ะ จะปล่อยให้ยืดยื้อต่อไปจะไม่เป็นผลดีแน่ พลังเวทจะอ่อนกำลังลงนะ อย่าแตะตัวเขา เจ้าจะรบกวนสมาธิเขากระทั่งความรู้พื้นฐานของซาแมนก็ยังไม่รู้ไอ้กระจอกเอ้ย เปลี่ยนธาตุของพลังเวทตอนนี้พลังเวทของซันนั้นเป็นพลังเวททั่วไปไม่มีคุณสมบัติพิเศษอะไร ควรที่จะเปลี่ยนเป็นพลังธาตุอะไรดี ธาตุของพลังเวทในปัจจุบันไม่มีธาตุพลังเวททั่วไป เดี๋ยวก่อนธาตุงั้นเหรอซันจำได้ว่าทุกครั้งที่ใช้ค้อนแห่งราชาทวยเทพก็จะมีพลังของธาตุสายฟ้าติดมาด้วย หากว่าถ้าหากว่าซันยืมพลังของค้อนเทพแห่งราชาทวยเทพลาก็ก็จะสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของพลังเวทได้ใช่ไหมนะ คล้ายว่าจะไม่มีวิธีอื่นแล้วลองดูก็แล้วกัน เฮ้อคลื่นพลังเวทของเขาขึ้นขึ้นลงลงเหมือนว่าจะควบคุมพลังเวทเอาไว้ไม่ได้เลยนะไอ้ยาน่าเสียดายจริงๆเลยข้ารู้สึกได้เหมือนกันนะว่าพลังเวทของเขานั้นเริ่มไม่เสถียรแล้วถ้าหากว่าพลังเวทแตกกระจายเมื่อไหร่แล้วก็ก็แปลว่าการปรุงยานั้นล้มเหลวทันทีเฮ้อฮ่าฮ่าน่าเสียดายจริงๆ ค้อนแห่งราชาทวยเทพจงตอบรับการอัญเชิญของข้า จงมอบพลังให้กับฉัน หาทำไมขึ้นพลังเวทของเขาถึงได้เพิ่มขึ้นผิดปกติกระทันหันแบบนี้ ดีมากซันเดาไม่ผิดเลยว่าแล้วเสียว่ามีธาตุสายฟ้าอยู่ด้วยแม้ว่าจะคงสภาพไว้ได้แค่ไม่กี่วินาทีก็เถอะแต่ว่าก็เพียงพอแล้วตอนนี้แหละเพิ่มระดับความเข้มข้นของหลอดมานาขึ้นชั่วคราวเลยโปรดระวังหลอดมานาของคุณนั้นได้รับการเพิ่มความเข้มข้นอย่างเหมาะสมผ่านกายเนื้อสุดแกร่งแล้วค่าพลังของหลอดมานาในปัจจุบัน สามพันห้าร้อย โปรดระวัง skill ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ที่คุณใช้ได้รับการเสริมความแข็งแกร่งแล้วโปรดระวังธาตุพลังเวทในปัจจุบันได้รับการปรับเปลี่ยนธาตุสายฟ้าระยะเวลาที่มีผล หก วินาที เฮ้ยปรุง potion ฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานสำเร็จ คิดไม่ถึงเลยว่าการเปลี่ยนธาตุพลังเวทและครอบคลุมมันจะเหนื่อยหมดแรงถึงเพียงนี้ไม่รู้ว่าคราวนี้จะสามารถเอาชนะอาสูรสาวนั่นได้หรือเปล่านะ หาเห็นอยู่ชัดๆเลยว่าเมื่อตะกี้นี้พลังเวทนั้นไม่เสถียรทำไมยังปรุงยาแล้วก็ควบแน่นได้สำเร็จอีกล่ะประหลาดจริงๆนั่นแหละหรือว่าไม่ใช่แค่พลังเวทไม่เสถียรเมื่อตะกี้นี้มามันคล้ายกับสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังธาตุอื่นๆเลย เมื่อตะกี้นี้เจ้าเด็กนั้นทำอะไรกันแน่หือมีอะไรหรอ หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเสร็จสิ้นการทดสอบขอให้นักเวททุกท่านนั้นหยุดการปรุงยาทันทีผู้ที่ฝ่าฝืนจะถือว่าสอบไม่ผ่าน ตอนนี้จะมีข้ากับรองประธานสมาคมผีเก๋อเท่านั้นที่จะทำการตรวจสอบคุณภาพของตัวยางั้นข้าจะเริ่มทดสอบจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน เออรสชาติของยาเจือจางไปหน่อยกลิ่นยานั้นจางหายไปในอากาศเร็วมากธรรมดาแค่พอเข้าข่ายระดับดีแบบเฉียดๆเท่านั้นยินดีด้วยสอบผ่าน ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณประธานสมาคมเต๋าเก๋อ ตัวยาขุ่นมัวอย่างรุนแรงมีกลิ่นไหม้ชัดเจนเป็นผลจากการฝืนปรุงยาอย่างเห็นได้ชัดล้มเหลว ไม่นะ เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างช้าๆสอบไม่ผ่านสอบไม่ผ่านเจ้าสอบผ่าน ฟูหลินถึงคิวของเจ้าแล้วช่วงนี้อาจารย์ของเจ้าซาแมนไคเวยนั้นเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหม ขอบคุณรองประธานสมาคมผีเก๋อที่เป็นห่วงอาจารย์นั้นสบายดีเจ้าค่ะดีแบบนั้นก็ดี กลิ่นของยานั้นหอมอบอวนไปทั่วไม่เลวเลยจริงๆคุณภาพของระดับนี้จะต้องไม่แย่แน่นอน เออกลิ่นยาเข้มข้นคงอยู่ได้นานไม่เลือนหางตัวยาใสบริสุทธิ์นี่นี่คือโพชั่นฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานระดับ ซี ที่หาได้ยากเลยนะ ฮะโชคดีที่ไม่ทำให้อาจารย์ขายนะปรุงยาระดับ ซี ได้สำเร็จแล้ว สวรรค์ระดับ ซี หรอ นี่มันอัจฉริยะเดียวกันกับตอนที่อัจฉริยะคายเวยนั้นผู้นั้นทำการทดสอบเลยในฐานะที่ฟูลินนั้นเป็นลูกศิษย์ของเขาก็ปรุงยาระดับ ซี ออกมาได้เช่นกันสมกับเป็นลูกศิษย์ของซาแมนขายเวยจริงๆไม่อาจที่จะเทียบพรสวรรค์กับความสามารถได้เลยจริงๆอัจฉริยะอันดับหนึ่งในครั้งนี้จะต้องเป็นของนางอย่างแน่นอน ในที่สุดการฝึกพิเศษของสันในช่วงที่ผ่านมาของอาจารย์ก็ได้ผลแล้วสันปรุงยาได้เร็วที่สุดบวกกับตัวยาระดับ ซี สันไม่เชื่อหรอกว่าจะมีไอ้กระจอกคนไหนมาแย่งอันดับหนึ่งของสันไปได้ อ๋อระดับ ซี เก่งจังเลย เจ้าชื่อว่าอาเสียงสีนะถึงคิวของเจ้าแล้ว คิดว่าผลงานของตัวเจ้าเองนั้นเป็นอย่างไรบ้างเออพอใช้ได้มั้งครับพยายามจนถึงที่สุดแล้ว ไม่ค่อยมีความมั่นใจดูท่าว่าอย่างมากสุดก็เป็นระดับดีเท่านั้น พยายามจนถึงที่สุดนะดีแล้วเส้นนั้นข้าจะตรวจสอบคุณภาพตัวยาทั้งสามหลอดของเจ้าละนะ โอ้โห มีสายฟ้าด้วยเหรอ น่าสนใจดีนะ นะนี่มันปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหรอ ยาที่สามารถก่อให้เกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติได้ อย่างอย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับ บี เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ระดับ บี งั้นเหรอ นั่นเป็นคุณภาพที่อาจารย์ขายเหวยในตอนนี้เพิ่งจะปรุงออกมาได้เองนะ ณนี้กลิ่นหอมของยานั้นฟุ้งไปทั่ว ตัวยานั้นเปล่งประกายบริสุทธิ์ บวกบวกกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเมื่อสักครู่นี้ ผีเก๋อดูเหมือนว่าพวกเราจะพลาดกันแล้วล่ะ เจ้ามนุษย์หนุ่มนี่อาจจะน่ากลัวกว่าอัจฉริยะขายเหวยผู้นั้นอีก เฮ้การปรุงยานี้สิ้นเปลืองพลังจิตจริงๆเลย โพชั่นฟื้นฟูพลังงานขั้นพื้นฐานระดับ บี ผู้ชนะอันดับหนึ่งในการทดสอบของซาแมนครั้งนี้อย่างไร้กังขา หน้าประตูใหญ่สมาคมซาแมน ลังเลกระวนกระวายใจ เฮ้ยเป็นห่วงจังเป็นห่วงจังเลย ทำไมถึงยังไม่ออกมาอีกเนี้ยนายท่าน อิง นายท่าน ท่านออกมาแล้ว ท่านไม่ได้เสียเปรียบใช่ไหมเจ้าคะ อิงกังวลจะตายอยู่แล้ว รู้สึกว่าผ่านไปนานมากเลย ขอโทษที่ทำให้เธอเป็นห่วงนะเออการทดสอบน่ะจบลงแล้ว ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ เส้นนั้นผลลัพธ์ออกมาราบรื่นไหมเจ้าคะ เออก็ราบรื่นใช้ได้นะ ได้ที่หนึ่งมา ดังนั้นก็เลยออกมาเรียกเธอเข้าไป อ๋อ ได้ที่หนึ่งเหรอเจ้าคะ นายท่านนี่เทพจริงๆเลย ลำบากแล้วเจ้าค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว รู้สึกดีจริงๆ มีความสามารถในการปรุงยาที่ชวนให้ผู้คนนั้นตกตะลึงถึงเพียงนี้ แต่ดันทำเพราะแค่อยากจะให้ข้านั้นช่วยเจ้าสำลักคริสตัลครอบคลุมเขตแดนเนี่ยนะ คริสตัลครอบคลุมเขตแดนเป็นไอเทมหายากที่มีโอกาส drop เพียงเล็กน้อยจากบอสปีศาจแห่งความมืดเท่านั้น หลังจากที่ชำระล้างคริสตัลนี้ให้บริสุทธิ์แล้ว จะสามารถใช้เวทมนต์กระตุ้นเพื่อที่จะเปิดทางเข้าสู่เขตแดนปีศาจแห่งความมืด ซึ่งเป็นมิติอิสระได้ค่าประสบการณ์และก็อุปกรณ์สวมใส่ภายในเขตแดนปีศาจแห่งความมืด จะมีโอกาส drop สูงกว่าข้างนอกเกือบสิบเท่า เป็นไอเทมหายากที่นักผจญภัยผู้ต้องการ up level ทุกคนนั้นไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ อ๋าใช่ครับ ผมต้องการคริสตัลครอบคลุมเขตแดนเพื่อที่จะเลื่อนระดับเออเจ้าชนะการสอบครั้งนี้แบบนี้คำขอของเจ้าข้าก็จะยอมทำตามให้นั่นแหละ คือว่าข้าอยากจะถามอะไรสักหน่อยไม่ทราบว่าอาจารย์ทางด้านปรุงยาของเจ้านั้นเป็นใครหรือ ความสามารถระดับนี้ไม่มีทางที่จะไม่มีอาจารย์ ไม่มีหรอก ผมลองผิดลองถูกเองทั้งหมดเลยเอ้ย อย่าอย่างนั้นหรือเป็นอัจฉริยะที่ศึกษาเองด้วยสินะ น่าปวดใจสมาร์ท เอาเถอะตามข้ามาข้าจะช่วยชำระล้างคริสตัลก้อนนี้ให้กับเจ้าก่อน จากนั้นค่อยมอบเสื้อคลุมซาแมนขอบขาวให้กับเจ้าก็แล้วกัน อาจารย์ขายเวยขอโทษเจ้าค่ะข้าพ่ายแพ้ให้กับมนุษย์กระจอกคนหนึ่ง ขายเวยงั้นเหรอ นางเป็นลูกศิษย์ของซาแมนขายเวย อิง เธอเป็นอะไรไปหรือเปล่า อ๋ามะไม่มีอะไรเจ้าค่ะ แค่เหม่อไปหน่อย ตามมาเร็วเข้าชำระล้างคริสตัลก้อนนี้เสร็จแล้ว พวกเราก็มีเป้าหมายใหม่แล้ว อือ